สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บเซฟครับ
อูครับ
พวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์กี่หมื่นฟ้าครับ
เย้
นะคะวันนี้มาร่วมงานคู่ปีแรกของปีนี้
ก็ตื่นเต้นมากครับแล้วก็
ครับ
ดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับแบบ มากันเยอะมากเพราะว่า คือแบบว่า ภูมิใจในตัวทุกคนมากมัน
ใช่
อาจจะไกลด้วยตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็ยังมาก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ใช่ก็ดีใจที่มัมหมี่แล้วก็ พี่ๆคุณยายคุณป๊าบ แฟนสาว
อืม
โอเคก็ที่มาหาเซฟกันกับพี่อู๋กันนะครับแล้วก็ขอบคุณทางห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ครับที่เชิญพวกเราสองคนมาร่วมงานแล้วก็งานวันนี้ก็ยิ่งใหญ่มากแล้วก็โชว์อลังการมากครับ
เย้
เป็นไงบ้างคะกระแสสำหรับ EP 9ของคู่เรา
โห ย
กระแสสำหรับ EP 9ก็รู้สึกว่า ดีมากครับแบบ รู้สึกว่าทุกคนแบบ ชอบกันอะไรอย่างงี้อูก็
อืม
ดีใจเพราะว่า ตอนอย่างที่บอกไปว่าตอนถ่ายไปอะไรเงี้ยอูแบบ ก็ใส่ไปตามอารมณ์เนาะ
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าเออมันจะออกมาดีหรือเปล่าแต่สุดท้ายเห็น feedback อะไรอย่างงี้เขาบอกว่าเอ้ยดีนะอะไรอย่างเงี้ยอูก็ดีใจครับ
ใช่ครับก็สำหรับเซฟเซฟก็รู้สึกดีใจครับที่ทุกคนชอบ EP 9 แล้วก็ชอบตั้งแต่ EP ก่อนๆหน้าด้วยครับก็ EP 9 น่าจะเป็น EP ที่ซีนอารมณ์ของเรียวเฮียค่อนข้างจะ peak มากๆเพราะว่าแบบว่าใส่กันเต็มที่เลยเรื่องของอารมณ์แล้วก็เซฟรู้สึกดีใจที่ทุกคนชมการแสดงของพี่อู๋กับเซฟครับที่แบบว่าเซฟก็เนาะเราทำตาม feel ไปอ่ะ
ใช่
ก็ทำให้สุดความสามารถเพื่อทุกคนครับ
ครับ
แล้วอู๋ชอบไหม
อะไรครับ
ชอบไหม
ชอบครับชอบ
ชอบอะไร
ชอบอะไร
ชอบ เออ
<laughs>
เออ ชอบครับชอบชอบ
เขาบอกว่ามันขมมาก
ผมมาก
คือ
มันขมแล้วมันคลายปะ
เห็นเขาบอกว่าขมแล้วไม่คายกันนะ
อ่
อ่
เอ
า
า
อใช่
เราจะหวานกี่โมงอะ EP จะหวานให้เราบ้าง
จริงๆตัว teaser ที่ทุกคนได้เห็นใน EP 10 เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่
ใช่ที่ทุกคน
ก็น่าจะ
ต้องการ
ต้องการแหละ
เออ
ก็ต้องอยากให้ทุกคนรอดูว่า EP 10 เนี่ยแบบ จะไปใน way ไหนหรือจะขมกว่าเดิม
เออใช่
อืม
ฮะ
ใช่ดิพี่สิบจีบหรือยัง เราจะหวานไหมเราจะแข่งหวานแข่งกับอีกคู่หนึ่งหรือเปล่า
ก็ อาจถ้าใน spoil ก็เรียกว่าจีบเพราะว่าผมก็พูดไปแล้วว่าแบบ
อ่า
เฮ้ยแบบ เป็นเพื่อนจีบได้ป่าวะอะไร
อื
เอ้ย
เออ
มแล้วถ้าไม่ใช่เพื่อนเราสถานะอะไรถึงจีบได้ล่ะคะ
อืม
อืม
เฮ้ยคิดนานเกินนะ
เอ้าเออ
อย่าดีมันใจนั่นนะ
อ่าจะไอ้นั่น
ถ้ามีคนมาเล่นกับความรู้สึกเราแบบในซีรีส์เราทำไง
ถ้ามี
หมายถึง
เล่นความรู้สึก
อืม
ในชีวิตจริง
ใครเล่น
หมายถึงว่าผมเป็นใครผมเป็นแบบ
ผมเป็นเราเป็นอูเราเป็นอะไรตัวเราในชีวิตจริง
อ่า
เราเป็นเลียวอะนะ
ใช่
ไม่ใช่เออหมายถึงว่าเราเป็นอูแต่มีคนมาเล่นแบบเนี้ยกับเราอ่ะแบบเรียวอ่ะ
ก็คือหมายถึงว่ามีเฮียมาเล่นอ่
มี
เออ
า
มันก็ คือมันก็หวั่นไหวนะเอาจริงเพราะว่าแบบ เหมือนเราแบบตัวติดกับเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาแบบ เฮ้ยมีเรื่องอะไรเขาก็จะอยู่ตรงนั้นเป็นคนแรกอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า
อ่า
ถ้ามันทำบ่อยๆอ่ะมันก็หวั่นไหวนะสำหรับอูอ่ะใช่ฮะ ไหนเซฟบ้าง
แล้วเซฟราคา
ก็เซฟ โอ้โหเจออย่างนี้ก็หวั่นไหวนะเพราะว่า เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนจะจริง เหมือนจะเขาเรียกทีเล่นทีจริงอ่ะบางครั้งก็แบบเอ้ยอันนี้จริงปะวะหรืออันนี้เล่นวะ เออแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้สึกหวั่นไหวอยู่แล้วเพราะแบบเฮ้ยเราไม่รู้อันไหนจริงอันไหนเล่น
อ่า
มันก็ ต้องลองดูแหละว่ามันจะยังไง อย่าล้อเลียนนี่
เออเฮ้อเฮ้อ
ขี้งอน ขอโทษขอโทษ
อ่ะแอบถามย้อนไป EP 8หน่อย ฉากแบบ สถาน
โอ้
<laughs> ฉากที่เรากระโดดข้าม friend zone นะที่ไม่ได้ก้าวข้ามนะกระโดดมาเลย
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
ที่อยู่บ้านเลียวใช่ไหม
เออมีวิธีการปรับจูนกันยังไงกว่าจะแบบมาถึงซีนนี้
คือ ตอนแรกอะคือแบบ รู้สึกว่าเอ้ยแบบ เรายังไม่รู้ว่ามันจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยในตอนที่เราเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนครูก้าก็เข้ามาช่วยอะไรอย่างงี้ใช่บอกว่าแบบ ให้เอาตัวละคร
ให้เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ
เอาตัวละครอะ เข้ามาอยู่ในเราอนุญาตให้เขาแบบเข้ามาอยู่ในตัวเราอะไรเงี้ย
คือแบบมัน feel ประมาณว่าแบบ เหมือนเขาอะอยู่ในนิยายมาเออก่อนหน้านี้อยู่ในนิยายมาแล้วมันเป็นช่วงเวลาเนี่ยที่ว่าสองตัวละครเนี่ยเขาจะได้มาโลดแล่น ในซีรีส์ถูกไหมก็เหมือนแบบว่าอนุญาตให้ตัวเขาอะเออเข้ามาอยู่กับ เราให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมันก็เหมือนแบบทำตาม feel ความต้องการของตัวละครนะครับ
ใช่
ใช่
ประมาณนี้ครับ เย้
พี่ขอถามหน่อยมีเราอะมีวิธีการจัดการเรือผียังไง
ตอนนี้เราผีเยอะเหรอ
เออเรือผีเยอะอะ
คือ
พี่โอจัดการยังไงพี่โอบอกหน่อยสิ
คือผมว่าไม่ค่อยเข้าใจว่าแบบ ทำไมมัน อยู่ดีมันถึงโผล่มาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า <coughs> ผมว่าต้องจัดการแหละฮะเพราะว่าไม่งั้น มันจะแบบว่า เฮ้ย คือผมไม่ผิดอันเนี้ย
เออเอ
ใช่
เออ
อ
เราเซว่าไงล่ะคะ
ผมไม่ผิด
โอเคผมก็ไม่ผิดเหมือนกันครับ
เออไม่มีใครผิดสมการนี้เราไม่มีใครผิดอยู่แล้ว
เอา
ใช
ผ่มผิดแล้วแหละ
เอา
เฮ้ย เรายอมง่ายเลยเหรอ
เออไม่พี่ไม่ผิดพี่ไม่ผิดไม่มีใครผิดใช่
อ่า
อย่างนี้พี่โอมีวิธีการจัดการยังไงเราจะต้องแบบห่วงของคนของเราไว้หรือเปล่าหรือว่าต้องกางอาณาเขตยังไง
ช่วงนี้ก็ต้องเข้าไปขั้นกลางก่อนอะไรอย่างงี้ใช่
คาดการณ์ยังไงพี่ขอดูหน่อยได้ไหมพี่โอ อืม
สมมุติเหรอ ถ้าสมมุติ สมมติเขายืนอยู่ใช่ไหมเขายืนอยู่ตรงนั้น
อืม
นะเขายืนตรงนั้น ผมก็จะเดิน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 แล้วก็แบบเดินเดินแล้วเฮ้ย
เออ
อืมอืม
เห็นภาพเห็นภาพเกิน
ประมาณนี้ครับ
มาเป็นภาพเลยอ่ะ
ใช่
อันสุดท้ายนี้ให้น้อง
ฝาก EP ต่อไปเลย
อ่ะ
โอเคก็
ฝากทุกคนมาติดตามหน่อย
ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากติดตาม EP 10กี่หมื่นฟ้าด้วยครับก็ตอนนี้เนื้อเรื่องเข้มข้นมากก็ มารอลุ้นกันว่าความสัมพันธ์ของเรียวเฮียจะเป็นยังไงต่อครับแล้วก็คู่อื่นไม่ว่าจะเป็นของ หมื่นฟ้าที่รักแล้วก็พันลีใกล้ใจก็จะขยับความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหนบ้างแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตบ้างครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับทุกคนก็สามารถดูได้ทาง
ช่องวัน31ครับ
ทุกวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เวลา 4:15 ครับแล้วก็ทาง
ครับแล้วก็สามารถ ดูได้ทาง Uncut Version ครับได้ที่ iQIYI
ใช่ครับ 5:15 ครับ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่
คร
ครั
บั
บบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย